แค่อย่างนี้ก็เก๋แล้วเนาะ
เออใช่เล็กๆก็น่ารักแล้วอะ
โอ้ยสองด้านเลยเหรอคะ ก็มีอันใหม่
อาจจะทำด้านเดียวก็ได้นะคะ
อันนี้มีสองด้านไหมคะเนี่ย
อันนี้มีด้านเดียวค่ะ
จะทำอะไรดีนะ
นะคะเราก็ต้องมีไอเดียก่อนเนาะว่าเราเนี่ยนะคะจะเอาเศษผ้าไปทำอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เรามาทำเป็นดอกไม้ติดกระเป๋า อาจจะไปทำอย่างอื่นนะคะ ก็ได้ที่ไม่ใช่กระเป๋าใช่ไหมคะ เป็นอะไรนะคะ ป้าทุเรียนครั้งที่แล้วที่ป้าทุเรียนบอกเป็นกิฟต์ใช่ไหมคะใช่ไหมคะอ่าเป็นอย่างอื่นก็ได้เนาะแต่วันนี้ที่เราจะลองทำกันนะคะ ก็คือจะเป็นกระเป๋าก่อนเป็นต่างหูใช่ค่ะพี่บอกว่าเป็นต่างหูเนาะอ่าเป็นพ็อปอย่างอื่นก็ได้
จะมีพวกกระดุมหรืออะไรจากเสื้อผ้าเราที่มันอาจจะเราใส่ไม่ได้แล้วเนาะที่มันเหลือๆนะคะ หรือมันหลุดขาดนะคะ ก็สามารถมาตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยอย่างพรีเซนเตอร์ของเราคนนี้นะคะ อาจารย์แหวน
งามล้ำเหลือค่ะ
อันนี้เป็นที่คาดผม
ที่คาดผมค่ะที่คาดผมค่ะ
อ่าที่คาดผมนะคะ
เข้าหู เข้าหู
หู
งามได้แม่คุณ
อ่า
น่ารักน่ารัก
กิฟต์นะคะมีกิฟต์ด้วยมีกิฟต์ด้วยค่ะ
ช่วยกันทำมาหากิน
เอามีกิฟต์ด้วย
นี่นะคะเป็นกิฟต์
ถ้าเราติดทุกตัวที่สั่งมาแล้วเราเดินแถวนี้ไม่ได้
แล้วก็ ค่ะเพื่อนคาดแล้วนะคะ หนูติดกิ๊บให้แล้วก็จะเป็นอ่าที่มัดผมก็ได้นะคะ หรือเป็นข้อมือน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่าก็แต่ว่าคือพื้นฐานทั้งหมดนะคะก็คือ เริ่มจากดอกของเรานะคะ ที่เรา ทำกันมาตกแต่งหลายอย่างและทีนี้ ส่วนเสริมขึ้นมานะคะ เพื่อให้มันมีความสวยงามขึ้น ก็คืออย่างกิฟที่หนูใช้อะค่ะ เป็นกิฟเก่าของลูกสาวทั้งนั้นเลยนะคะ เวลาเราซื้อมาเนาะบางทีมันหลุดใช่ค่ะ
มันลอกแล้วค่ะใช่มันลอกหลุด
อ่าไม่ไม่ทิ้งนะคะ ก็เก็บตัวนี้ไว้นะคะ อาจจะมีกระดุมนะคะ หรือว่าเป็นพวกของเล่นลูกอะค่ะ ที่เหลือๆนะคะ
ปอมปอมเหมือนเวลาเราไปตามเสื้อผ้าเราอะค่ะแล้วมันจะมีเหมือนปอมปอมเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีมันหลุดหรือว่าเราเลิก่ใช้แล้วก็เด็ดเลยค่ะ
อ่า อ่า ใช เก็บเอาไว้ค่ะ แล้วก็มาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราส่งไปให้พี่ๆดูเป็นตัวอย่างก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เน้นน้ำหนัก
สวยทุกคนเลย
โอเค สวยมากสวยสวย
เดี๋ยวนะคะหนูลืมค่ะ
โอเคหนึ่งสอง
พี่หนุ่มก็ลืมเหรอค่ะ
หนึ่งสอง แบตออกเปล่าเมื่อกี้
มีผลงานวันนี้ค่ะ กำลังหิวกาแฟก็เลยทำแก้วกาแฟเลย นี่เขาเสิร์ฟอาหารคลีนค่ะ ข้าวน้ำพริกตาแดงปลาสลิด มีผักเยอะเลย
คะอ่าเป็นเรื่องของการ ถ่ายทอดเรื่องราว
อุ้ย
ชุมชนเนาะเพราะฉะนั้นการถ่ายทอดเรื่องราว เรื่องราว เพราะฉะนั้นเรื่องราวมันจะไม่มาจากอาจารย์แน่นอน เพราะถ้าเกิดให้อาจารย์เล่าเนี่ยอาจจะเป็นคนละเรื่องกับพี่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของชุมชนเนาะนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีนะคะคุณจะเรียกว่าไงดีคะคุณพี่ดีกว่า
นักเรียนนักเรียน
เมื่อหันไปมองแล้วหนูต้องเป็นคุณพี่แล้วค่ะเพราะหนูก็อายุแบบว่าจะสี่สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะงั้นก็ต้องขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะหนูชื่อจันนิสากรเพ็ญสมบูรณ์นะคะก็แล้วก็นี่อาจารย์ณัฐพลบุญเผือกนะคะจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเราสองคนจะอยู่ในเอกแบบเรียกว่าเหมือน
เดี๋ยวผม
street art และการออกแบบเชิงบูรณาการเราทำงานศิลปะค่ะแต่ว่าในในในมุมนึงอะค่ะก็เป็นการทำงานศิลปะที่ลงกับชุมชน คือจริงๆหนูหนูเข้าไปใกล้ชิดหรือว่าทำงานกับชุมชนเพราะว่ามหาวิทยาลัยของเราค่ะมักจะ จุดมุ่งหมายหรือว่าพันธกิจจริงๆเนี่ยเรามุ่งมั่นไปที่การ ลงไปที่ชุมชนหรือว่าไปหาศักยภาพไปหาทุนชุมชนขึ้นมานะคะคือจริงๆแล้วเราเป็นแค่เหมือนแรงกระตุ้นนะคะให้ชุมชนเนี่ย สร้างสรรค์หรือว่าเกิดงาน เพราะว่าพวกเราเองอะค่ะถามว่าเป็นผู้สอนแต่ถามเอาจริงๆเลยเนี่ยเราสอนนักศึกษาเพื่อที่จะไป ศึกษาลงไปที่ตัวชุมชนยิ่งระยะเวลาของการเรียกว่าเหมือนกับแบบว่าเขาอาจจะอยู่มาต่างที่ต่างชุมชนกันก็จะยิ่งทำให้เหมือนเป็นการเอ่อเมิดหรือว่าประสานงานนะคะเจอกันจริงๆแต่คนที่เราเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์ของของทรัพย์สินเลยจริงๆอะนะคะของเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็คืออยู่ที่ชุมชนแล้วก็อยู่ที่คุณพี่ทุกคนจริงๆค่ะดังนั้นวันนี้ก็เลยมาเปิดให้ชวนคิดชวนคุยกันนะคะอาจจะไม่ได้ทำงานประดิษฐ์หรือว่าอาจจะมีแนวทางในเชิงของการทำงานต่อไปนะคะไม่ไม่มากก็น้อยมีมีความหวังในวันนี้นะคะแต่ที่สำคัญแน่ๆวันนี้เราอยากได้ยินเสียงจากชุมชนมากๆเลยค่ะเพื่อที่จะเอามาสร้างอัตลักษณ์กันคือจริงๆการสร้างอัตลักษณ์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าชุมชนบุปผารามน่าจะมีอัตลักษณ์อะไรบ้างแต่สำหรับอัตลักษณ์เพื่อชุมชนเพื่องานของเราจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเฉพาะเจาะจงลงไปนะคะว่าหนูเห็นฝีไม้ลายมือแล้วล่ะค่ะอาจารย์นุชแอบเอาเอาให้ชมนะคะแล้วก็แอบชื่นชมมากๆกับการทำงานหรือว่าการ ทำงานประดิษฐ์นะคะด้วยสมาธิจริงๆแล้วทั้งสมาธิทั้งสายตาหรือแม้กระทั่งความมุ่งมั่นตั้งใจอันนี้หนูหนูเห็นได้ได้อย่างชัดเจนนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะให้งานเหล่านี้ได้เผยแพร่ออกไปหรือว่าได้ได้ให้คนอื่นเขาเข้าใจในสิ่งที่เราทำนะคะอย่างอย่างเรียกว่าลึกซึ้งมาจากหัวใจจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรหรือว่าบอกเล่าผ่านออกไปแล้วทุกคนเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ
ผ่านเรื่องราวที่มีโครงสร้างชัดเจน อันนี้เน้นย้ำนะครับ มันมันจะไม่ได้เขียนไปเรื่อย แต่มันจะมีโครงสร้างที่ชัดเจนและกระชับนะครับ
ของเราถูกปะอ่า
ใช่
เกิดมีหมีจากถุงน้ำยาปรับผ้าอยู่ที่บุผารามอย่างเงี้ย อ่า
หรือว่าหรือว่ามีคือไม่รู้นะดอกไม้ขนาดใหญ่ว้า
อ่า ใช่ป่ะดอกไม้ขนาดใหญ่มากอยู่ที่บุผาราม
ที่มาจากถุงอะไรนะคะถุงถุงน้ำยาปรับนุ่มซึ่งมีกลิ่นหอมอยู่แล้วด้วย
ถุงน้ำยาปรับผ้า อ่ามีกลิ่นหอมด้วย
<laughs> ว้าว
หนูหนูเชื่อว่าถ้ากดไลค์กดแชร์ไปอย่างน้อยอ่ะพี่เพนไปไปไปเป็น TikToker live ใช่ป่ะอ่ะมีคนดูก็ต้องมีคนมาดูชุมชนเราถูกปะ
ตอนนี้ผมอายุหกสิบแปดจะหกสิบเก้าแล้วผมเกิดที่นี่ที่บุพารามเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็
เหรอ
จะรู้อะไรก็กลายเป็นชุมชนขึ้นมาชุมชนมาก็ ที่ ถูกคนสมัยก่อนโบราณเขารวยมากเขาก็ยกให้วัดเพื่อว่าเหมือนกับว่าทำบุญเนี่ยให้ให้ที่กับวัดเพื่อเพื่อวัดจะได้มีรายได้อะไรพวกนี้จากจากที่คนที่มาอยู่ อ่าวัดเราวัดบุพารามเป็นวัดตั้งเป็นวัดที่เก่าที่สุดในในแถบนี้เลยนะแถบเนี้ยเก่ากว่าวัดประยูรเก่ากว่าวัดกัลยาวัดวิชัยญาติวัดอนงนี่วัดบุพารามนี่เก่าเป็นวัดที่เดิมที่เก่าที่สุด เพราะว่าเป็นวัดตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
เป็นวัดหลวงด้วยใช่ไหมวัดหลวง
ซึ่งตอนนั้นน่ะอ่าก็ต้นตอนต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยคือมันจะมีแต่อิฐหักพังแล้วเหมือนกับกรุงศรีอยุธยาคือซ่อมไม่ไหวพอดีเราโชคดีได้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีวงศ์ช่วงพันธมิตรมาทิ้งระเบิดตอนสมัยญี่ปุ่นเข้ามาอยู่มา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 ยึดครองประเทศไทยคือจะมาหย่อนระเบิดลงสะพานพุทธแต่ปรากฏว่ามันพลาดมาโดนมาโดนวัด วัดก็จะวัดก็จะ หายไปหมดเลยทุกอย่างเหลือแต่วิหารซึ่งสวยงามมากก็โชคดีอย่างหนึ่งว่าในวิหารเนี่ยมีภาพเขียน มีภาพเขียนอ่าตั้งแต่สมัยนั้นเป็นโบราณเนี่ยด้ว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 ยศิลปินที่มีชื่อเสียงตอนนั้นคือขรัวอินโขง ใครพอจะเคยได้ยินบ้างว่าขรัวอินโขงเนี่ยนะก็คือ คือคือคือเป็นศิลปินที่เลียนแบบกับเลียนแบบกับยุโรปเพราะตอนนั้นเราเปิดละเปิดประเทศละเราเราค้าขายกับจีนแล้วก็ไปยุโรปแล้วคราวนี้อะไรอะไรก็จะเป็นจีนหมด แม้แต่วิหารเราก็ยังทำเหมือนเก๋งจีน นะครับที่ที่ที่วัดบุพารามนะ แล้วก็ข้างในนั้นก็จะเป็นภาพพุทธประวัติซึ่งเป็นวาดสามมิติ เออเป็นภาพสองมิติคือว่าไม่เหมือนกับวัดพระแก้วเราจะเห็นว่าวัดพระแก้วเนี่ยมิติเดียวเรามองเข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นโอ้ยักษ์หรือจะมี
อืมยังไม่ได้ดูเลยเคยเคยเข้าแต่ไปไปแต่โบสถ์
ลิงตัวใหญ่ๆอะไรอย่างนี้แล้วแต่แต่ภาพในเขียนในวัดบุพารามนั้นน่ะท่านมาศึกษาได้คือจะวาดแล้วมีความลึกเข้าไปข้างในอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมผมเล่าละเอียดเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวได้ไปเที่ยวแล้วผมจะไปเล่าให้ฟังอีกที <laughs> อันนี้อ่ะฮะวัดนี้ก็เลยกลายเป็นวัดธรรมยุทธ์ซึ่ง ไม่ไม่ค่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มีเมรุเผาศพ อ่าถ้าเมรุเผาศพเนี่ยผมเคยถามท่านบอกทำไมไม่มีเมรุวัดเราเขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้ห้ามว่าวัดธรรมยุทธ์จะมีเมรุไม่ได้หรืออะไรไม่ได้เพราะวัดเครือวันก็ยังมีได้เลยนะครับก็กลายเป็นว่าท่านบอกว่าท่านไม่ทำนั่นเองก็เลยไม่มีการสวดศพไม่มีอะไรในนี้คนก็เลยไม่รู้จักวัดบุพารามนี่คือสาเหตุว่าทำไมคนไม่รู้จักวัดบุพาราม เพราะไม่มีใครบอกว่ามาสวดศพที่วัดบุพารามไม่มีใช่ไหมไม่มีเลยเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นคราวนี้ เด่นอย่างหนึ่งคือเรื่องความสงบ ที่วัดนี้จะมีการจัดอ่าเขาเรียกอะไรสอนวิปัสสนากรรมฐานอะไรอย่างเงี้ยทุกเดือนเพราะว่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสท่านเก่งมากท่านเทศเก่ง ก็ทำให้มีชื่อเสียงเฉพาะในวงแคบๆสมัยคือคนที่ที่ที่อะไรมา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 ถือศีลอะไรพวกนี้ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะรู้จักแค่นั้นแหละว่าบุพารามเก่งมากเก่งมากแต่ถ้าไปถามคนที่บอกว่าไม่ได้มาวิปัสสนาอะไรว่าไม่รู้จัก นี่ได้ไงภาพเขียนนี่สมัยไหนเนี่ยแสดงว่า อ่าก็ทำให้เห็นว่า คนที่วาดเนี่ยมีความมีความรู้เรื่องต่างประเทศพอสมควรเพราะสมัยนั้น
อ้วนด้วยอยู่เป็น
สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เนี่ยท่านโปรดท่านท่านชอบเรื่องการที่จะ
แล้วปีกน่ากลัวเลย
คบค้ากับต่างประเทศอยู่แล้วทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าต่อเนื่องถึงรัชกาลที่ห้าเราทำให้เราไม่เป็นเมืองขึ้นของยุโรปมีประเทศเดียวซึ่งน่าภูมิใจเนาะเออเพราะงั้นถ้าคนเราเนี่ยประเทศเราเนี่ยไม่เคยเป็นเมืองขึ้น
แม่เคยมาส่งใส่ผสมกับผี บ้านเรา
ก็เลยกลายเป็นว่าพวกเราก็อย่างเงี้ยตัวใครตัวมัน คือไม่มีคือถึงจะรบกันก็ได้แต่ไอ้หรือจะทะเลาะกันข้างบ้านเวลาสงบเราจะทะเลาะกับข้างบ้านแต่เวลาถ้าเราถ้าเกิดมีเรื่องเราเราก็จะรวมหัวกันไปสู้กับต่างต่างต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยอย่างที่เรื่องที่ปวดหัวมากเลยที่ผมพยายามเลยเนี่ยอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือเรื่องขยะ เราไม่ได้อยากให้บ้านหน้าบ้านทุกบ้านเนี่ยสวยงามไปด้วยปลอดขยะอะไรอย่างเงี้ยนี่พยายามอยู่ จะมีจะมีเรื่องมามีเมื่อวานนี้เพิ่งทำไปให้ไอ้เนี่ยเขาเรียกสมุดโคจรนะนะ
อภินิจเปิดดิเปิดดิ กลางวันวันนี้
ไปทำอยู่ที่สาทร
ข้าวคลุกกะปิโอ้โหแพ็คแยกมาหมดเลยเนาะอย่างดีเลย
คือตัวเนี้ยเราก็บอกว่า
นี่ออกมาแล้ว